สวัสดีค่ะ EP ที่ 12 ค่ะ เป็นการแนะนำการออกกำลังกายของผู้สูงวัยแบบโยคะ การออกกำลังกายแบบโยคะเนี่ยนะคะจะได้อะไรบ้าง ข้อที่ 1 ค่ะ ได้ปรับการหายใจเข้าออกอย่างถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เส้นที่ตึงทั้งหลายแหล่ในร่างกายนะคะ ปวดเมื่อยอะไรทั้งหลายเนี่ย การออกกำลังกายอย่างโยคะนี่จะช่วยได้มากเลยนะคะ การอ่อนตัวนะ ข้อที่ 3 ค่ะ เห็นผลแน่นอนค่ะ รูปร่างสัดส่วนเนี่ยจะกลับมาดีเลยนะคะ เพราะว่าออกกำลังกายแบบโยคะเนี่ย 30 นาทีได้เหงื่อ โดยที่ไม่ต้องขยับตัวเหนื่อยอย่างมากนะ แต่เราควรสลับนะคะในการออกกำลังกายว่าโยคะบ้างนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการรำมวยจีนค่ะ การรำมวยจีนก็คือท่าบริหารร่างกายแบบมวยจีนนะ ก็จะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยมันผสมผสานกันนะคะว่าถ้าเราไม่อยากออกนอกบ้าน เราอาจจะออกกำลังกายแบบโยคะนะคะ แบบรำมวยจีนนะ อย่างต่อไปก็คือการออกกำลังกายแบบใช้เครื่องอุปกรณ์ช่วย ยกตัวอย่างเช่น การ cardio ค่ะ การ cardio ก็จะมีดัมเบลนะ การยกน้ำหนักค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เคยออกก็คือ อย่างที่เรียกว่า ไม้พองป้าบุญมีนะคะ ค่ะคราวต่อไปนะคะ จะแนะนำสาธิตนะอุปกรณ์ช่วยนะในการออกกำลังกาย คราวนี้ EP ที่ 12 นะ ก็ขอจบลงแค่นี้ค่ะ